สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง live กันอีกเช่นเคยนะคะ เจอกันในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official นะคะ และวันนี้รายการของเราจะพาแฟนๆ ไป VDO Call พูดคุยกับนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถ ขวัญใจสาวๆ กับหนุ่มเก้า จิรายุ ที่จะมาอัปเดตผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเฮียอุ้ม ที่ได้ศิลปินรุ่นพี่อย่างพี่โอ๊คบิ๊กแอสมาทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ให้ พร้อมเปิดความรู้สึกหลังส่งต่อความห่วงใยช่วยเหลือสังคม ด้วยการส่งกล่องปันน้ำใจ เพื่อมอบเป็นพลังและกำลังใจให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 รวมถึงดอดเข้าไปถามเรื่องหัวใจกับสาววีวิโอเลตด้วย จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับน้องเก้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับโควิดก็รบกวนแบบนี้นะเพราะว่าไปจ่อไมค์กันก็
ครับ
ลำบากมองหน้ากันเลิกลัก
ได้ ได้ครับ
เห็นมีเพื่อนๆพี่ส่งข่าวเรื่องเพลงเพียอุ้มมาเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยปล่อยไปกี่วันละ
ได้ครับ ครับผมก็ ปล่อยไปประมาณ2 อาทิตย์แล้วมั้งครับ
ครับ เป็นไหมกระแสพอใจไหมครับ
ครับก็เรื่อยๆนะครับผมก็ คือเราก็ชอบเพลงของเราอยู่แล้วอะครับผมแล้วก็กระแสมันก็จริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร มากมายอะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่า เราก็ จากคอมเมนต์จากอะไรอะครับคนที่ฟังคนที่ชอบแนวนี้เขาก็ มีหลายคนที่เขา ก็ให้คำชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกำลังใจนะครับผมแล้วก็จริงๆก็อยากฝากให้คนแบบ ฝากแชร์ฝากช่วยๆกันเข้าไปฟังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เห็นคอมเมนต์เห็นอะไรก็มีกำลังใจทำต่อดีอะครับ
MV ที่มาของเพลงนี้เห็น มีทีมงานช่วยกันเยอะเลยของ
ครับ
พี่อะไรอ่ะ
ใช่ครับ
บิ๊กแอสใช่ไหม
อ๋ออันนี้ก็พี่โอ๊ค Big Ass เป็นโปรดิวเซอร์ครับ
เป็นไงทำงานกับแกเป็นไง
ครับ ก็
ได้อะไรไหมประสบการณ์
พี่โอ๊คเขา ก็มีทั้งประสบการณ์แล้วเขาก็มีทั้งความ คือเขามีความรู้ทางด้านการ อัดแล้วก็การ arrange ต่างๆนะครับในภาคของ คือปกติวงมีกัน4คนเนี่ยเราก็ คือก่อนหน้านี้ วงก็ทำกันเองอะครับ เพลงที่เห็นก่อนหน้านี้ก็เหมือนก็จะเรียกได้ว่า produce กันเองมา4เพลงแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนในบางการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่โอ๊คอะช่วยได้ เขาก็จะคอยตบๆให้มันเข้าที่ แล้วเพลงเฮียอุ้มก็เป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมาโดยที่เป็นเพลงที่พี่โอ๊คเนี่ย เป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับ ซึ่งผมว่าก็เห็นความแตกต่างเลย แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเราก็พัฒนา ได้มากขึ้นจริงๆอะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่โอ๊คด้วยครับ
พูดถึงคำว่าแบรนด์นี่ก็คือความเป็นเพื่อนนะอยู่กันมาเหนียวแน่นเท่าที่พี่เห็นก็มีวงของเราวงหนึ่งแหละที่แบบเพื่อนฝูงอยู่กันเหนียวแน่นเป็นไงบ้างเจอเพื่อนฝูงเป็นไงบ้างเพื่อนฝูงสบายดีนะ
ครับ ครับครับสบายดีครับก็
อืม
ตอนนี้ก็ ต้องอยู่บ้านกันนะครับ
อืมอืม
ครับ ก็สบายดีแต่ก็ ไม่ได้สบาย เขาเรียกอะไรในแง่ของเศรษฐกิจอะไรก็เหมือนกับคนอื่นๆทั่วไปอะครับ
ครับอืม
ครับ ครับ
เห็นเขาส่งข่าวมาให้เยอะเลยที่ก้าวกับแม่ไปช่วย แจก อาหารส่ง อะไรวะถุงยังชีพอะไรไปจริงๆทำมา
ครับ
ไปกี่ชุมชนยังไงบ้างพอได้บันทึกไว้บ้างไหม
ก็เยอะครับ จริงๆก็เราก็ทำมาหลายเดือนแล้วฮะแล้วก็ มีคนที่เขา ติดต่อเข้ามาหมายถึงว่าปกติผมจะโพสต์ในเพจนะครับผม ว่ามีใครอยากได้บ้างก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาส่งที่อยู่ส่งเบอร์โทรแบบปกติก็คือก็เราจะให้ส่งแบบนั้นเพื่อที่เราจะส่งไปรษณีย์ไปให้เขาได้นะครับผม เราก็แพ็คของแล้วก็ส่งผ่านไปรษณีย์ทีนี้ก็ จริงๆก็มีคนที่เขาขอมาเยอะอะครับ เยอะกว่าที่เราจะให้โควต้าในแต่ละเดือนที่เราทำได้ที่เราทำไหวนะครับแต่จริงๆก็ทำไปไม่น้อยแล้วครับรวมๆกันหลายๆเดือนก็มีเป็นน่าจะถึง1,000กล่องอะไรเงี้ยครับ
อันนี้มาจากทางแฟนคลับบริจาคมาหรือว่าคุณแม่เขา ยังไงฮะ
ก็ เราอะทำ เราอะใช้ ก็ใช้เงินส่วนตัวเนี่ยแหละครับในการทำ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปบอกใครไปเรี่ยไรใครเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมทีนี้ก็เลยก็ทำเองแต่ว่า ก็ มีคนมาช่วยในการแพ็คของก็คือ ญาติๆเพื่อนๆเนี่ยแหละครับผม ที่มาช่วยกันซึ่งผมว่าสิ่งนี้ ก็มีคุณค่าเหมือนกันนะครับมัน ไม่ต่างกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเงินก็หรืออะไรก
แต่เดือนหลังๆก็มีคนก็มีคนเอามาให้
็ แต่ว่าก็จะมีบางคนที่เขาก็จะร่วมด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใน ใครบางคนที่เขาไม่สะดวกที่จะมาแล้วเขาก็เห็นเราจากในข่าวเงี้ยเขาก็อยากที่จะ
แล้วก็ปิดแล้วใช่ไหม
ช่วยร่วมช่วยด้วยก็เขาก็จะโอนมาครับแล้วก็ อย่างบางอย่างบางทีที่เราทำเราก็ไม่ได้ออกข่าวอะไรเงี้ยก็จะมีแบบทางเป็นแอนติเจนด้วยก็จะมี พี่ๆ ที่เขา ที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะมาช่วยกันด้วยครับ
เซ็งไหมฮะเก้าแบบว่าละครก็ไม่ได้ถ่าย งานก็ไม่ได้ออก เบื่อไหม
คือของผมมันไม่เป็นไรอะครับก็ถ้าส่วนตัวผมว่าคนอื่นอะลำบากกว่าผมเยอะ อย่าง เอาง่ายๆก็คือประชาชนคนทั่วไปที่เขา ไม่ได้มีเงินเก็บเยอะอะไรขนาดที่เขาจะสามารถมาอยู่บ้านเฉยๆได้นานขนาดนี้ครับเขาก็ต้องทำงานทำมาหากินนะครับ ก็ผมก็พักงานแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ถือว่าลำบากครับเทียบกับคนอื่นๆก็ผมว่าน่าเห็นใจคนเหล่านั้นมากกว่า แล้วเราก็พยายามผมก็พยายามช่วยในส่วนที่ผมทำได้ผมก็ไม่ได้อยู่ใน ผมไม่สามารถที่จะช่วยในทางอื่นได้ในแง่ของการบริหารประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมก็เป็นประชาชนเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้แต่ทำสิ่งเนี้ยให้กำลังใจไปซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหาโควิดหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็แค่ ทำให้เขาได้มีกำลังใจที่จะสู้ ในวันต่อวันต่อไปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอะส่งเป็นกล่อง ที่มันมีข้าวสารอาหารแห้งพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือปลากระป๋องเนี่ยครับ เขาก็ ครอบครัวหนึ่งก็อาจจะ ผ่านไปได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งอย่างมากหรือว่า อาจจะ 2-3 วันถ้าครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยครับมันก็ ประมาณนั้นนะครับก็เหมือนต่อชีวิตให้เขาในบางครอบครัวได้ให้เขาประทังไปได้ก่อนอะไรเงี้ยแต่มันยังต้องการความช่วยเหลือเยอะครับอันนี้ก็คือฝากบอกต่อนะครับว่า ใครที่ สามารถช่วยได้ ไม่ว่าทางไหนก็ถ้าจะอยากที่จะทำร่วมกับผมก็ถามว่าติดต่อมาได้ไหมก็ติดต่อมาได้ครับแต่ว่าก็ ผมหมายถึงว่า ให้เราอยากที่จะช่วยก่อนนะครับแล้วก็ลงมือทำเลยเพราะว่าถ้าเรามีกำลังนะไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์หรือว่ากำลังกาย คือตอนนี้มันก็ยังขาดคนที่ช่วยเหลือได้ที่ยังไม่ช่วยก็ ผมก็ขอเป็นคนพูดแล้วกันเป็นคนหนึ่งที่พูดบอกว่าถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการบังคับนะฮะแต่ว่า ก็อยากให้ช่วยอ่ะเพราะว่ามันมีคนต้องการความช่วยเหลือเยอะรวมไปถึง รัฐบาลด้วยหรือว่า คนที่เขามีอำนาจในการบริหารแล้วก็อยากให้เขามองเห็นแล้วก็ ช่วยแก้ปัญหาเนี้ยให้มันไวที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันถึงจุดที่จะไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วก็อย่างที่เราเห็นอ่ะบางคนไม่ไหวไปแล้วด้วย ก็ต้องนอน แบบไม่มีบ้านเสียชีวิตอยู่ข้างถนนเราเห็นหมดแล้วแล้วมันกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอะครับผมรวมไปถึงคนที่เสียชีวิตจากโควิดด้วยซึ่งมันแบบ ทั้งที่แบบ ในใจเราไม่อยากเห็นภาพนี้อะครับ แต่มันต้องเห็นแล้วอะตอนเนี้ยแล้วทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นไปมากกว่านี้ก็อยากให้ทุกคน ที่ช่วยได้ช่วยครับ ครับ
ฉีดวัคซีนกันหรือยังบ้านนี้บ้านเก้า
ผมฉีดกันไป1 เข็มครับ
เป็นไงแพ้ไหม
ครับ ก็ผมฉีด เป็นแอสตราเซเนกาก็ป่วยหนักอยู่ครับ หมายถึงว่าเป็นแบบ เป็นไข้แล้วก็ มีแบบหนาวๆอะไรเงี้ยในตอนกลางคืนแต่ก็ ไม่ได้เป็นอะไรมากอะครับผมก็แค่ประมาณวันสองวัน ครับ แต่ก็ยังไม่ได้ไปตรวจภูมิไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ก็ยังต้องรักษาตัวเองอยู่ครับเพราะว่าผมว่าหนึ่งเข็มมันก็ ยัง อาจจะกัน ไม่รู้ได้แค่ไหนมันก็อยู่ที่ แต่ละคนด้วยมั้งครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ยังต้องระวังติดอยู่ครับ
ครับ อันนี้เดียวสุดท้ายเจอแฟนบ้างไหมช่วงนี้
ครับ ก็เจอครับเจอครับเจอเรื่อยๆครับ
มันห่างกันไหมโควิดทำให้แบบว่า หรือว่าก็คุยกันปกติไม่มีอะไร
ก็คุยปกติครับ ก็เจอกันเรื่อยๆมีมา บ้านบ้างหรือว่าผมไปบ้านเขาบ้างครับใช่ ครับ แต่ก็อยู่กันแค่บ้าน
คือถ้ามันมีอีเวนต์มีกิจกรรมมีปกติมันก็คง ได้เห็นภาพได้เห็นอะไรกันมากขึ้นนะใช่ไหมฮะ
อ๋อก็ มันก็คง โลกมันก็คงหมุนไปแบบปกติมากกว่านี้ครับแน่นอนก็ทุกคนก็คง มีความสุขกว่านี้ครับใช่ครับตอนนี้ก็ ตื่นเช้ามาแต่ละวันก็เห็นภาพแบบ มันสถานการณ์มันไม่กระเตื้องแบบมันไม่ได้ดีขึ้นแบบที่เราเห็นได้ครับแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าหลายๆคนก็พยายามที่จะบอกว่านี่มันดีเนี่ยเทียบกับประเทศนู้นสิประเทศนี้สิแต่มันต้องดูจำนวนประชากรด้วยกับจำนวนคนติดนะไม่ใช่วัดเอาจำนวนคนติดมาวัดกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้ครับ
อ่ะสุดท้ายเก้า มันจะพูดยังไงดีนะจะให้กำลังใจก็ หรือยังไงหรืออยากจะพูดอะไรที่มัน บางคน ต้องเข้าคิวขออาหารบางคนตกงานอยู่บางคนต้องปิดร้าน
ครับ
คือตอนนี้ทุกคนลำบากหมด ลำบากมากน้อยท่านเอง
ใช่ครับทุกคนลำบากหมดครับ
เราจะพูดยังไงดีให้แต่ละคนมีความหวังอ่ะ
คือผมก็ไม่อยากจะพูดแบบให้ความหวังแบบ สวยงามเกินจริงอะครับผมก็พูดตรงๆเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแย่มากในแง่หนึ่งที่จะทำให้เราสู้ต่อไปได้ผมก็คิดว่าก็คงเป็นแง่ที่ หนึ่งเลยคือใครที่มีครอบครัวมีคนที่รัก ก็ ต้องคิดถึงพวกเขาให้มากๆแล้วก็คิดเลยว่าที่เราจะเหตุผลที่เราจะไม่ยอมแพ้ก็เพราะว่าคนที่เรารักและคนที่รักเราครอบครัวหรืออะไรก็ตามหรือเพื่อนหรือใครก็ตามในชีวิตนะครับ เราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็รวมถึงแม้กระทั่งใครที่อยู่คนเดียวไม่ชีวิตไม่มีใครเลยผมก็มองว่า มันเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวอะครับอย่ายอมแพ้ก็คือต้องสู้ให้ถึงที่สุดอย่าไปคิดสั้นหรืออะไรก็ตามที่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดในชีวิตเนี่ยจุดนี้ผมว่ามันแย่ที่สุดในชีวิตสำหรับใครหลายๆคนแล้วล่ะ ถ้าคุณผ่านมันไปได้ คุณก็จะแข็งแรงขึ้นแน่นอน อันนี้ผมรับประกันได้ ถ้าคุณผ่านสิ่งนี้ไปได้คุณผ่านอะไรไปได้อีกหลายอย่างในชีวิตแน่นอนนะครับผมแล้ว ที่สำคัญเลยก็คืออันที่พูดเมื่อกี้ก็คือฝากให้สำหรับคนที่จะต้องดิ้นรนอยู่ในตอนนี้นะครับผมอย่ายอมแพ้ครับผมเป็นกำลังใจให้คนหนึ่งอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกแต่ก็ผมก็ยังอยากเป็นกำลังใจให้อยู่ดีแล้วก็ คนที่มีอำนาจคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือได้คนที่มีกำลังเนี่ยครับผมก็ขอให้ทำให้เต็มที่เท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายแรงเสียดายเงินเสียดายเวลาคือผมรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวในประเทศนี้ไม่ได้หรอกขาดปราศจากคนที่เขาเนี่ยที่เขาดิ้นรนอยู่แล้วหลายๆคนก็เป็นคนมีชื่อเสียงคือผมรู้สึกว่า ช่วยกันน่ะช่วยเหลือกันน่ะแล้วเราได้เห็นสังคมที่มันดีขึ้นน่ะเราจะได้กลับไปออกไปเจอคนที่เรา เคยเจอพบปะสังสรรค์กันหรือว่าเราแค่เดินไปตามถนนแล้วเราเจอผู้คนที่ไม่จะต้องมานั่งใส่แมสต่อกันคือ นี่คือชีวิตที่เราแค่อยากกลับไปได้แบบนั้นน่ะเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันมากมายเลยเราแค่ต้องการแบบสิทธิ์ขั้นพื้นฐานคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานที่เราควรจะได้อะคนที่มีกำลังเนี่ยคนที่มีอำนาจตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยเขาทำสิ่งนี้ได้ครับ ก็อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกอะไรคือถ้าเขาจะเลือกที่จะไม่มองหรือว่าที่จะเอาตัวรอดก่อนก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็แบบคือผมก็ไปทำอะไรไม่ได้ผมก็ไม่ได้สามารถที่จะไปเอาเขามาลงโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมในตรงนั้นแล้วผมทำไม่ได้ด้วยครับแต่ว่า ถ้าทำได้อยากให้ทำเพราะว่ามันจะมีความหมายมากๆจริงๆกับคนอีกหลายๆคนนะครับ เงินตายไปก็เอาไปไม่ได้อำนาจตายไปก็เอาไม่ได้มันต้องใช้ตอนนี้ครับ ต้องใช้ตอนนี้ครับ ในทางที่ถูกต้องด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับประมาณนี้แหละครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ทางทีมรายการขอชื่นชมและปรบมือให้รัวๆกับการปันน้ำใจให้พี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนด้วยนะคะ เรียกว่าทั้งหล่อใจบุญจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องงานเพลงใหม่เฮียอุ้ม แฟนๆก็สามารถเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาวง Bad Baboon ด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เรียกว่าเต็มอิ่มจริงๆ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง live แล้ว กลับมาเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ